สวัสดีครับ ใน iOS 26 แอปเตือนความจำที่ทำให้เราไม่พลาดในเรื่องสำคัญต่างๆ ได้รับการอัปเดตใหม่ ปรับตำแหน่งปุ่มและรายการต่างๆ ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น เพิ่มคำสั่งครบครันยิ่งกว่าเดิม พร้อมอัปเดตดีไซน์ใหม่ ไปชมกันเลยครับ การเปลี่ยนแปลงแรกเริ่มกันที่ไอคอนของแอปได้รับการดีไซน์ใหม่ สีของจุดด้านหน้าดูสว่างขึ้นและเป็นปุ่มมากขึ้น เมื่อเปิดการทำงานขึ้นมา หน้าตาของแอปได้รับการอัปเดตใหม่ ด้านบนมีสีสันดูน่าใช้ ปรับขนาดให้เล็กลง เปลี่ยนแถบในการค้นหาเป็นปุ่มในการค้นหาแทน พร้อมกันนั้นก็ย้ายคำสั่งเพิ่ม list ที่อยู่ด้านล่างออกไปไว้ด้านบน โดยเปลี่ยนจากคำสั่งเป็นปุ่มแทนแล้วครับ ปุ่มเมนูรูปจุด 3 จุดในวงกลม ก็เปลี่ยนเป็นจุด 3 จุดอย่างเดียว เมื่อแตะเปิดรูปแบบเมนูก็โค้งมนกว่าเดิม แล้วเอาไอคอนย้ายมาอยู่หน้าคำสั่งด้วยครับ พร้อมกันนั้นก็ย้ายปุ่มสร้างเตือนความจำใหม่ที่อยู่ทางซ้าย มาเป็นปุ่มขนาดใหญ่ทางขวาแทน แล้วตัดชื่อคำสั่งออกไป เมื่อเราสร้างเตือนความจำใหม่ หน้าจอที่แสดงขึ้นมาก็มีดีไซน์ใหม่ ใช้ปุ่ม X แทนปุ่มยกเลิก และใช้ปุ่มเครื่องหมายถูกแทนปุ่มเพิ่ม การตั้งค่าบางส่วนที่เคยอยู่ด้านในหัวข้อรายละเอียดของ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า เช่น URL สำหรับป้อนลิงก์ วันที่ เวลา ใน iOS 26 ก็ย้ายออกมาไว้ข้างนอกให้เลือกตั้งค่าได้ง่ายๆ ที่สำคัญเมื่อตั้งเวลาแล้ว ตอนนี้ Apple เพิ่มการเลือก Time Zone มาให้ใช้งานด้วยครับ ให้เราเลือกสถานที่ได้ ซึ่งคุณสมบัติใหม่นี้มีประโยชน์มากๆ เช่นในกรณีที่เราเดินทางไปต่างประเทศ การตั้งค่าการแจ้งเตือนก็จะปรับช่วงเวลาให้ตรงกับประเทศที่เราเลือกโดยอัตโนมัติ ไม่พลาดช่วงเวลาสำคัญ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในการตั้งค่าแอปเตือนความจำ Apple ยังเพิ่มตัวเลือก Time Zone เพื่อให้เราเลือกแบบอัตโนมัติ หรือตั้งค่าด้วยตัวเองได้ด้วยครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลก เช่น ปกติแล้วเราติดต่องานกับประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งเป็นหลักเสมอ ก็สามารถตั้งค่าด้วยตัวเอง เพื่อให้การเตือนความจำต่างๆ สอดคล้องกับช่วงเวลาของประเทศ หรือภูมิภาคที่เลือกได้เลยครับ เราย้อนกลับไปที่แอปเตือนความจำกันต่อครับ Apple ได้เพิ่มการตั้งค่าทำประจำมาให้เราเลือกใช้งานด้วยครับ ด้านล่างมีการสลับตำแหน่งระหว่าง list และรายละเอียด เมื่อแตะรายละเอียดใน iOS 26 เพื่อนๆจะเห็นว่าดีไซน์เปลี่ยนใหม่ ไอคอนต่างๆ กลายเป็นภาพลายเส้น ไม่มีสีสัน และสลับการวางตำแหน่ง รวมถึงเปลี่ยนชื่อและรูปแบบคำสั่ง เช่น เพิ่มรูปภาพเป็นรูปภาพ เมื่อเราย้อนกลับไปที่หน้าจอหลักของแอป แล้วแตะเปิดรายการใด ๆ หน้าจอมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ด้านบนคำสั่งและปุ่มต่างๆ ปรับเป็นรูปแบบของปุ่มมากขึ้น สำหรับปุ่มลูกศรย้อนกลับ ตัดการแสดงชื่อรายการออกมีแค่ปุ่มเท่านั้น ด้านล่างปุ่มเตือนความจำใหม่ ก็ตัดชื่อออกและย้ายมาเป็นปุ่มขนาดใหญ่ทางขวาแทนครับ และเพื่อให้การสร้างเตือนความจำใหม่ทำได้สะดวกยิ่งขึ้น ไม่ต้องเปิดแอปทุกครั้ง ตอนนี้เราสามารถทำผ่านศูนย์ควบคุมได้แล้วครับ ในศูนย์ควบคุมเมื่อเราเพิ่มตัวควบคุมใหม่ เมื่อเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง Apple ยังได้เพิ่มเตือนความจำมาให้ใช้งานแล้วครับ เมื่อเพิ่มแล้วเราสามารถแตะเพื่อเพิ่มเตือนความจำใหม่จากศูนย์ควบคุมได้ทันที พิมพ์ข้อความได้ตามต้องการ เพื่อนๆยังสามารถแตะเพื่อเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้งานได้ด้วยครับ อยากสร้างในหมวดหมู่ไหน สามารถแตะเลือกได้ง่ายๆเลยครับ หรือจะตั้งค่าการแจ้งเตือนก็ทำได้ง่ายๆทันที ถ้าต้องการระบุตำแหน่งและกิจกรรมก็สามารถทำได้ง่ายๆเช่นกัน ปักธงได้สะดวกในการใช้งานมากครับ หรือจะแตะบนตัวควบคุมค้างไว้ เพื่อเปิดเมนูตัวเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการ เมื่อแตะเลือกแอปเตือนความจำจะเปิดขึ้นมา พร้อมเปิดหมวดหมู่ที่เราเลือก พร้อมใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็วเลยครับ นอกจากศูนย์ควบคุมแล้ว เรายังสามารถเพิ่มตัวควบคุมเตือนความจำใหม่ให้กับปุ่ม Action ของ iPhone ได้ด้วยครับ วิธีตั้งค่าก็ง่ายมากครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่หัวข้อปุ่ม Action แล้วแตะเลือก ในหน้าจอการตั้งค่าปุ่ม Action ที่แสดงขึ้นมา ให้เลื่อนไปที่หน้าจอตัวควบคุม แล้วแตะปุ่มเลือกตัวควบคุม ในรายการที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปที่หัวข้อเตือนความจำแล้วแตะเลือกเตือนความจำใหม่ จากนี้ไปไม่ว่าจะอยู่ในหน้าจอไหน เมื่อเพื่อนๆกดปุ่ม Action กรอบข้อความของเตือนความจำก็จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอ เพื่อให้เราสร้างเตือนความจำใหม่ได้ทันทีเลยครับ สร้างเตือนความจำใหม่ได้อย่างรวดเร็วสุดๆ สะดวกต่อการใช้งานมาก iOS 26 ให้เราสร้างเตือนความจำใหม่ในหน้าจอล็อกได้ง่ายๆอีกด้วยครับ วิธีตั้งค่าก็ง่ายๆ ในหน้าจอล็อก ให้แตะบนหน้าจอค้างไว้เพื่อเปิดเข้าสู่หน้าจอการตั้งค่า เมื่อเราสร้าง wallpaper ใหม่ หรือแตะปรับแต่งเพื่อตั้งค่า wallpaper เพื่อนๆสามารถแตะเพื่อลบตัวควบคุมด้านล่าง เช่น ในตัวอย่างนี้ผมจะลบไฟฉายออกไป แล้วแตะปุ่มบวกเพื่อเพิ่มใหม่ จากนั้นเลื่อนไปที่หัวข้อเตือนความจำแล้วแตะเตือนความจำใหม่ จากนี้ไปในหน้าจอล็อก เราก็สามารถแตะค้างไว้บนปุ่มเตือนความจำใหม่ที่สร้างขึ้น เพื่อสร้างเตือนความจำใหม่ได้อย่างรวดเร็วแล้วครับ เลือกวิธีการสร้างเตือนความจำใหม่ได้อย่างหลากหลายและยืดหยุ่นยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดในแอปเตือนความจำใน iOS 26 เพื่อนๆที่ใช้งานแอปนี้บ่อยๆ การอัปเดตครั้งนี้ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นสะดวกขึ้น เพิ่มคำสั่งเพิ่มการตั้งค่าที่ครอบคลุมการทำงานยิ่งกว่าเดิม เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วไปเลือกใช้กันได้เลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ